สวัสดีครับ พบกับผม Gammer Q อีกแล้วนะครับผม และคลิปนี้นะครับ ผม Gammer Q จะพาทุกๆคนไปเล่นตัว Krixi ของ ROV นะครับ เล่นยังไงให้เทพ เล่นยังไงไม่ให้ตายนะครับ ใครที่กำลังหัดเล่นเมด Krixi นะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยว่า จุดเด่นของเมด Krixi เนี่ยก็คือเป็น mage ที่มีพลังโจมตีที่รุนแรงมากๆนะครับ ส่วนจุดอ่อนก็คือเขาตัวบางตายง่ายมากนะครับ ดังนั้นคอนเซปต์ของเราก็คือห้ามบวกโดยไม่จำเป็นนะครับ ต้องมีเพื่อนไปด้วยเสมอนะครับ โอเคครับ เปิดเกมมานะครับ แน่นอนว่าเลเวลหนึ่งถึงสี่เนี่ยเราคงยังไม่สามารถทำอะไรได้มากไปกว่าการเคลียร์ creep นะครับ ไม่จำเป็นเนี่ยห้ามบวกนะครับ ในเลเวลนี้เนี่ยเราไปบวกกับใครก็โอกาสตายสูงนะครับ ไม่จำเป็นอย่าบวกนะครับ งานหลักก็คือเคลียร์ creep ที่ป้อมกลางนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับที่มุมซ้ายบนนะครับ ให้เราอ่านเกมไปด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ใครกำลังต้องการความช่วยเหลือหรือเราพอจะไปช่วยเพื่อนโจมตีใครได้บ้างนะครับ ก็ก็อ่านไว้นะครับ นี่ครับ เพื่อนมาแล้วครับ แต่ก็มาตอดๆนะครับ ของเราก็เข้าได้นะครับ ถ้าเพื่อนเข้าให้เราอ่าอยู่แถวสองนะครับ ห้ามเป็นด่านแรกเด็ดขาดนะครับ เลเวลสามครับ เลเวลสี่แล้วครับ โอเคนะครับ ออกของนะครับ ผมออกเป็นรองเท้าแดงก่อนนะครับ อย่างที่ทุกๆคนเห็นเลยครับ เพื่อจะได้วิ่งเร็วเอาแล้วครับ โอ๊ย อื้อหือ ตอนนี้ นี่พลาดนะครับ คือคู่ต่อสู้มาเร็วนะครับ ให้รีบวาร์ปกลับมาเติมพลังก่อนนะครับ อย่าแช่ไว้นานนะครับ เมดทุกตัวนะครับ ถ้าพลังเหลือน้อยเนี่ย แนะนำว่าให้รีบกลับป้อมไปเติมเลือดให้เต็มนะครับ ตรงช่วงต้นเกมนะครับ นี่ครับ งานหลักเลเวลสี่ก็ยังครับ เอาแล้วครับ เพื่อนมาแล้วเราทำไงเราบวกได้ครับตอนนี้เข้านั่นแหละครับ ulti ของเราเนี่ยใช้พร่ำเพรื่อนะครับ เอาแล้วครับ อ่านเกมมาเห็นทางขวานะครับ เทลอันนัสมานะครับ ก็ไม่บวกนะครับ เทลอันนัสเนี่ย เป็น carry ที่พลังยิงแรงมากนะครับ ไม่จำเป็นก็อยู่ในป้อมเท่านั้นนะครับ อย่าทะเลอะทะล่าข้ามแม่น้ำไปคนเดียวนะครับ แล้วก็อย่าวิ่งตัดป่าเอาละครับ จังหวะนี้เข้าเลยครับ นั่นแหละครับ เพื่อนสอง เราเข้าไปซ้ำนั่นแหละครับ เอาช่วยเพื่อนครับ นี่แหละครับ จังหวะนี้แหละครับที่เราต้องทำนี่แหละครับ อ่านเกมแล้วไม่มีใครมาก็ เคลียร์ creep ครับ พลังเหลือน้อยไม่ต้องรีบครับ เวลาเติมเลือดนะครับ อย่าไปอยู่ที่ป้อมหนึ่งนะครับ แนะนำให้มารอที่ป้อมถัดมานะครับ ที่ปลอดภัยจริงๆนะครับ บางทีเทลแอนนายิงถึงนะครับ เติมเลือดแล้วก็กลับมาที่เลนตัวเองครับเลนกลางครับ เคลียร์ creep ครับทำอะไรได้ไม่มากครับ ถ้าอยู่คนเดียว เคลียร์ creep ครับ อ่ะคุณสู้มาครับ ต้องเพนก่อนครับ อ่ะเพื่อนมาช่วยแล้ว อ่า เพื่อนมาช่วยก็โชคดีครับ ป้อมแตกพอดีครับ เห็นไหมครับ ใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบครับ คือถ้าเราตายบ่อยเนี่ย เงินมันจะขึ้นช้านะครับ แล้วก็เลเวลก็จะขึ้นช้าด้วย เพราะฉะนั้น ไม่ควรตายบ่อยนะครับ ควรจะแบบ save ตัวเองไว้ให้มาก แล้วก็เคลียร์ creep ให้เยอะที่สุดนะครับ โอ้เลเวล หลังเลเวลสี่เลเวลห้าเลเวลหกเอาแล้วครับนี่ครับ เก็บไว้ครับ เก็บไว้แล้วก็เพื่อนเข้าแล้วก็อยู่ข้างหลังครับ อย่างนี้ครับ คือโจมตีเก็บ ulti ไว้ตอนที่เพื่อนมานะครับ อย่าไปใช้พร่ำเพรื่อนะครับ เลเวลเจ็ดแปดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเฝ้าป้อมแล้วนะครับ ให้ตามเพื่อนไปได้แล้วนะครับ หาเพื่อนครับ อ่านเกม จาก map ข้างบนนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ อย่าอยู่คนเดียวนานนะครับ อันนี้ อย่าไปอยู่ในแดนศัตรูนานนะครับ รีบ ถ้าทำอะไรไม่ถูกให้รีบกลับมาแดนตัวเองครับ แล้วก็ อ่านเกมจาก map ด้านบนนะครับ มีใครที่เราพอจะไปช่วยได้ มีเพื่อนตัวเก่งๆอยู่ที่ไหนบ้างให้เรารีบไปรวมกลุ่มนี้ครับ ชาร์จเลยครับอย่างนี้ เพื่อนบวกอยู่เราเข้าไปซ้ำ คือ Krixi เนี่ย damage แรง แรงอยู่แล้วเป็น damage หลักนะครับของทีมนะครับ นี่ครับเข้าเลยครับ อันนี้ damage ไม่เหลือแล้วนะครับ ใช้ไปก่อนแล้วก็เลย ทำอะไรคู่ต่อสู้ไม่ได้ครับนี่ครับ เกาะกลุ่มไปกับเพื่อนด้วยนะครับ ตีมังกรนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ การตีมังกรเนี่ย ห้ามใช้ ulti นะครับ ใช้พลังปกติของเรา นี่ครับ ถ้าศัตรูมาเนี่ยเราจะได้มี ulti เอาไว้หนี นะฮะ คือถ้าเราไปใช้ ulti ตีมังกรเนี่ย ulti หมดตายนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ซุ่มอยู่ นะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับ ทุกมังกรนะครับ แม้แต่ Dark Slayer ให้จมใช้การโจมตีปกติหรือไม่ก็ skill หนึ่งก็พอนะครับ ดูดูแล้วของเราค่อนข้างได้เปรียบนะครับ ก็ไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าพลัง ลดพลังน้อยก็ ให้กลับไปเติมเลือดก่อนนะครับ เติมเลือดมาแล้วครับ เกมการเล่น Krixi ให้เทพนะครับ คือเราเป็น mage เราต้องแถวสองเท่านั้นนะครับ ห้ามบวกนะครับ คือต้องตามเพื่อนที่เขา fight เก่งๆไปนะครับ คือใครเลเวลสูงๆนะครับ ตามคนนั้นไปครับ เป็นพวกตามพวก fighter พวกแท้งพวกนั้นไป นี่ครับจังหวะนี้ครับเกือบตายเหมือนกันใช่ไหมครับอันนี้คือไม่ทันนะครับอันนี้แบบ มาจ้าเอพอดีนะครับ อย่าลืมนะครับเติมเลือดให้เต็มหลอดไว้ก่อนนะครับไม่ต้องรีบครับทีมได้เปรียบอยู่นะครับ คือป้อมของเราค่อนข้างเหลือเยอะนะฮะ เติมให้เต็มไว้ก่อนนะครับทั้งเลือดทั้งมานานะครับ เติมวิ่งตามเขาเลยครับทำอะไรไม่ถูก ห้ามไปเก่งคนเดียวนะครับเจอ Dark Slayer ครับ อย่างที่บอกครับให้ใช้แค่ skill หนึ่งหรือไม่ก็โจมตีปกติพอนะครับ เก็บ ulti เอาไว้นะครับเผื่อ คู่ต่อสู้ซุ่มอยู่นะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่เข้านะครับเรา วิ่งไปแล้วก็ อ่าถ้า ถ้าเจอเพื่อน โจมตีค่อยเข้าไปช่วยนะครับ มาแล้วครับ ตีมังกรครับ มังกรเนี่ยช่วยให้เราได้เงินนะครับ เงินเยอะก็ออกของได้ เยอะนะครับของก็เพื่อนๆดูข้างล่างเลยนะครับ ผมบอกอะไรอันนี้คือ เลือกจากรีวิวมาแล้วนะครับว่าเป็นของที่ ที่โคตรเทพนะครับ อย่าไปซื้อพร่ำเพรื่อนะครับเก็บเงินไว้ซื้อของที่จำเป็นนะครับ นี่ครับวิ่งตามเขาไปครับ วิ่งตามพวก ไฟเตอร์ที่มันเก่งๆนะฮะ แล้วรอแถวสองครับ อย่าตายบ่อยนะครับ ห้ามบวกนะครับแล้วก็เดินอย่างระวังนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับคู่ต่อสู้กดยอมแพ้นะครับ ทีมเราก็ ชนะไปอย่างไม่ยากเย็นนะครับนี่นะครับเคล็ดลับการเล่นเมดยังไงนะครับ Krixi เล่นยังไงนะครับให้เทพนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Gammer Q ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ